เกลือที่เราเห็นกันทั่วไปไม่ได้มีไว้แค่ปรุงอาหารนะครับ แต่ยังเป็นวัตถุดิบสำคัญในการแปรรูปอาหารต่างๆ โดยเฉพาะเช่นปลากุเลาเค็มของดีเมืองปัตตานีที่ขาดเกลือไม่ได้เลยครับ การทำปลากุเลาเค็มจะใช้เกลือมาทาบนตัวปลา และหมักไว้ในกระบะเกลือ จากนั้นจึงนำไปตากโดยวิธีแขวน และนำปลามานวดด้วยลูกกลิ้ง ด้วยเกลือจะช่วยดูดความชื้นออกจากเนื้อปลา และยังช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียทำให้สามารถเก็บปลาไว้ได้นานขึ้น หลังจากหมักเกลือได้ที่แล้ว เนื้อปลาก็จะเริ่มแห้งและมีสีเข้มขึ้น ซึ่งถือเป็นสัญญาณว่าปลากุเลาเค็มพร้อมแล้วที่จะถูกนำไปประกอบอาหารอร่อยๆได้หลากหลายเมนู
ขั้นตอนแรกของการทำปลากุเลาเค็มก็คือขอดเกล็ดก็จะเอาเกลือที่เป็นเกลือหวานปัตตานี จะต้องเป็นเกลือหวานปัตตานีเท่านั้นนะครับ เพราะเกลือหวานปัตตานีเนี่ยจะมีรสชาติที่กลมกล่อมไม่เค็มปี แล้วสำคัญที่สุดก็คือต้องเป็นเกลือที่ใช้ระยะเวลาของการบ่มประมาณ แปด เดือนขึ้นไป เอาเกลือใส่เข้าไปในปาก ใส่เข้าไปในท้องจนเต็ม จะปูด้วยเกลือเกลือหวานปัตตานีชั้นหนึ่ง แล้วก็เอาปลาวาง แล้วก็ปูทับอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็ใช้ระยะเวลาของการหมักตรงนี้เนี่ย สามถึงสี่ วัน ต้องปิดภาชนะเนี่ยให้สนิทเพื่อป้องกันแมลงวันเข้าไปตอม หรือเข้าไปวางไข่ ก็นั่นคือกระบวนการของการหมักของปลากุเลานะครับ ที่ใช้เกลือหวานปัตตานี ที่ได้รสชาติกลมกล่อม
เห็นไหมครับว่าเกลือไม่ได้เป็นแค่เครื่องปรุงรส แต่ยังเป็นตัวช่วยสำคัญในการถนอมอาหารและสร้างสรรค์เมนูอร่อยๆอย่างปลากุเลาเค็มอีกด้วยนะครับ อีกทั้งยังส่งเสริมเศรษฐกิจสังคมให้กับชุมชน สร้างมูลค่าให้ปลากุเลาเพิ่มขึ้นมากกว่า หนึ่งพัน บาทต่อกิโลกรัม